เอานะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fortune Ox นะครับผมนะหรือพี่วัวนั่นเองนะครับวัวโดดวัวโดดนะเออ มาวันนี้ผมก็ถือทุนมาที่สามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยเศษๆนะเดี๋ยวผม ขอเริ่มที่สองบาทแล้วกันนะครับผม มาดูกันครับจะกระโดดไหมดอกนี้กระโดดแน่นอนครับผม ยังไงครับ ยังไม่มานะครับผม เอาว่ะดอกนี้ใหญ่ดอกนี้ใหญ่ โอ้ย ประทัดครับ เออ ขอใหญ่ๆขอใหญ่ๆโอ้ประทัดอีกแล้วจะได้ไหมเนี่ย เอามาได้ไม่ได้เออ ยังไงเฮ้ยอ่ะส้มก็ได้นี่มา ส้มก็ได้นี่ขอคูณสิบเนี่ย โอ้ย เหลื่อมมาทำไมเนี่ยอันเดียวเนี่ย นี่ ส้วมนะมันบอกว่าส้วม ไป ยาวๆครับโอ้โห สัญลักษณ์ใหญ่ที่สุดนะ เป็นไอ ทองคำนะครับสัญลักษณ์ใหญ่ที่สุดของเกมนี้ เอาว่ะ โดดมาไม่โดดนะ ยังนิ่งอยู่เลยยังนิ่งอยู่เลย มาขอเพิ่มเบ็ดเลยแล้วกันเป็นห้าบาทนะครับผมไปกัน ออโต้ไปที่ห้าสิบสปิน ไม่ใช่ไม่ใช่ฟรีเกมนะครับเป็นให้ เอ ไอ มันหมุนเอง เอาหน่อยเถอะวะ เอา จะรอดหรือจะล่วงอะ นิ่งขนาดนี้ เฮ้ย เอาหน่อยเถอะ โอ้ย แย่แล้วแบบนี้แย่แน่ๆเลย เฮ้ยนิ่งจริงว่ะ เออ ได้มาหน่อยสิบบาท ส้วม เอ้ยโอ้ย ส้มแหลมมาทำไมเนี่ยอันเดียวเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เลยว่ะ นิ่งมากเลย เฮ้ยมาดิส้มมาส้มมาส้มมาสวยคูณสิบ เออสองร้อยห้าสิบไปดิ สองร้อยห้าสิบไปดิ ให้มันได้อย่างงี้ โอเคได้ไปที่สองร้อยห้าสิบนะครับผม นะ ไปกันต่อครับ อีกสักทีสิไป กระ เอ้ยกระโดดมากระโดดมาโดดออกมาเอออย่ามัวเบ่งแต่กล้ามอย่ามัวเบ่งแต่กล้าม มาไหมเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ มาเถอะโอ้ย ขอเป็นใหญ่ๆอ่ะที่ไม่ใช่ส้มกับประทัดก็พอ อือ อย่านะอย่านะ เอาประทัดก็ได้นี่มา มา เออร้อยห้าสิบอยู่ อืมเดี๋ยวเอาเศษออกก่อนแล้วกันนะ ไปลอง ทีละสองบาทไป เหลือห้าร้อยก็คือถอนเลยอะเอาแค่นี้แหละวันนี้ <laughs> ดูทรงแล้วมัน ไม่คืออะเออ แต่ถามว่ามันมันได้ไหมมันก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่แต่คือแบบ มันไม่ได้แบบ แตกแบบหวือหวา เออ เลยเอ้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 ย เอาไหนดู หกบาท มาขอห้าบาทเหมือนเดิมแล้วกันเบ็ดห้าไปเลยไป มันนิ่งว่ะ โอ้โห ทำไมไม่เป็น ทองคำนะ ยังไง เอาไหนดูเฮ้ย นิ่งว่ะ นิ่งเลยว่ะ เออยี่สิบ เอาดู เฮ้ย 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 โดดออกมาโดดออกมาเออ หืมเกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบไปแล้วไหมล่ะ กะว่าแบบเออถ้ามันเหลืออยู่ห้าร้อยก็จะถอนออกไปเลยอ่ะ แต่มันดันเข้ามาซะดิ มา อันนี้ก็ได้นี่มา ประทัดก็ได้นี่ อันไหนก็ได้จังหวะนี้ มา เออ ขอแค่มันคูณสิบ ขอแค่มันคูณสิบ อันไหนก็ได้ ขอแค่คูณสิบ สวย เออ โอ้ย ชักจะ หัวอุ่นสักหน่อย เอ้า ต่อเนื่องว่ะ ร้อยหนึ่ง เออ ไปอีก มา เดี๋ยวขอเบ็ดสิบบาทเลยแล้วกันนะครับ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว เฮ้ย กระตุกกระตุก ไป เอาสามสิบหมุนแล้วกันไป มันต้องมาหน่อยเถอะวะ กระโดดมา กระโดดมา โอ้ย เบ่งแต่กล้าม ยังไงอะ โอ้ ตาย ตาย อืม ระหว่างเกมนี้ เกม อ่า เกมหนู มันจะคล้ายๆกันนะครับ เกม เกมวัว เกมหนู มีเสือ แล้วก็ กระต่ายไหม กระต่ายนับดีไหม แต่กระต่ายมันเป็น free spin ไง มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ respin แบบอันนี้ไง อืม ตัว ตัวหน้าเกมอ่ะ มันจะคล้ายๆกัน ผมว่านะ แต่ว่าพอเข้า free spin อ่ะ มันคนละแบบกัน แต่ว่าเสือกับ เสือกับหนูอ่ะ เหมือน เหมือนกันเลย อืม มา มาดูอันนี้ต่อ กระโดดมาดู กระโดดมา โอ้ ห้าร้อยพอ ห้าร้อยพอจริงๆ นี่หลี บ่ไหวแล้ว เฮ้ย สามสิบเยอะไป ไป เทอร์โบไป อืม สามสิบไป สาม ห้าสิบดีกว่าไป ทั้งหมดนี่ ทั้งหมดนี่แล้วแบบ ถ้ายังไม่ได้ผมก็ พอเลย เออ มารีวิวให้ดูวันนี้ว่าเกมนี้ยังน่าเล่นอยู่ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เพิ่งจะถอนออกไปนะ เออ แล้วก็เหลือไว้อยู่ สามร้อย กว่าบาท แล้วก็เอามารีวิวเกมวัวให้ดูนะ ว่าเกมวัวนี่มันน่าเล่นอยู่หรือเปล่าช่วงนี้ กระโดดมา โอ้ย เบ่งอะไรนักหนานี่กล้ามเนี่ย นิ่งจะจัดเลยวะ หมดก็ไม่เสียดายอะบอกเลยว่าเกมนี้เพราะว่าผมก็ไปถอนออกมาแล้วอะเออวันนี้ก็ได้กำไรแล้วอะ คลิปก่อนหน้านี้คือแบบ ไม่ใช่คลิปดิ เกมเกมที่ผมเล่นก่อนหน้านี้เออมันก็เป็นเกมไอ้ แพนด้านั่นแหละ ผมเอาทุนตอนนั้นเอาทุนมาห้าร้อยนะแล้วก็ไปเล่นแพนด้ามาได้ สองพัน กว่าบาท สองพันแปดร้อย กว่าบาทผมก็เลยถอนออกไป สองพันห้าร้อย มันก็เหลืออยู่สามร้อยแล้วผมก็เลยเอามารีวิวเกมนี้ดู นั่นแหละ แต่ว่า พอมาเกมนี้มัน มันยังไงอ่ะมัน มันก็ มันก็มีได้อ่ะแต่ว่าคือแบบ มันยากมากที่จะได้ เออมันยากจริงนะเว้ย <laughs> เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นเลยนะครับเกมวัว เออมันแตกยากมาก ดูดิ นานๆทีจะแตกเนาะ เออ ไม่กระโดดด้วยเอา เอาให้หมดเลยไป นี่ถ้าหมดนี่ผมก็พอเลย อู้ สวยเลยมายังไง มายังไงวะเนี่ย เฮ้ย สี่ร้อยเอ้ยมันมาไงเนี่ย สงสัยได้ยิน ที่ผมบ่นๆมันนะมันก็เลยเออให้ให้หน่อยเถอะ ให้มันเถอะไป อะไรประมาณนี้แหละวะ กระโดดดู เบ่งอยู่นั่นแหละโอ้ เอาเอาเออสวย มาสุดท้ายแล้ว เอาหน่อยสุดท้ายแล้วนี่ เดี๋ยวผมจะ ขอจบคลิปด้วย free spin ครั้งนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่า ผมมาเล่นให้ดูแล้วว่าเกมนี้มันยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่านะตอนนี้ผมแนะนำเลยครับอย่าอย่าพึ่งเลยนะเออ อย่าพึ่งเล่นเลยเกมนี้เพราะว่า ก็เท่าที่ผมเล่นให้ดูนี่คือ นานๆทีมันจะมาเออ โอเคครับก็ ผมขอจบการรีวิวเกมนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนอื่นนั้นก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า เก้าร้อยแล้วพอแล้วเอาแค่นี้แหละ ไป ไปจริงๆแล้วครับผมบ๊ายบาย